ต่อไปอ่านตามครูนะครับ อ่านสะกดคำ ออานอาน ไม้เอกอ่าน สออะสะ กอโอดอกด คออำคำ อ่านสะกดคำ คำแรกนะครับ ไก่แจ้ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ จอแอแจ ไม้โทแจ้ ไก่แจ้ ซึ่งคำนี้นะครับ ประกอบด้วย พยัญชนะ กอไก่ แล้วก็พยัญชนะจอจานนะครับ มาดูตรงพยัญชนะกอไก่ก่อนนะครับ พยัญชนะกอไก่ เจอกับสระไอไม้มลาย กอไก่สระไอไม้มลาย วรรณยุกต์ ไม้เอก นะครับกอไก่สระไอไม้มลาย วรรณยุกต์ไม้เอก เวลาเราสะกดนะครับ สะกดว่ากอไอไก่ ไม้เอก นะครับ อันนี้คือไม้เอกนะกอไอไก่ไม้เอก ไก่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ ต่อไปพยัญชนะจอจานนะครับ อีกคำหนึ่ง พยัญชนะจอจาน เจอกับสระแอ วรรณยุกต์เป็นไม้โท เวลาสะกดนะครับ สะกดว่า จอแอเจ ไม้โท แจ้นะครับ จอแอเจไม้โทแจ้ จอแอเจไม้โทแจ้ เมื่อคำว่าไก่เจอกับคำว่าแจ้ ได้คำว่าไก่แจ้ นะครับ ลองฝึกอ่านฝึกสะกดดูนะครับมาดูคำต่อไปครับ ปู่ย่า นะครับ ปู่ย่า พยัญชนะคำแรกนะครับ ปอปลา เจอกับสระอู วรรณยุกต์ไม้เอก สะกดว่า ปออูปู ไม้เอก ปู่ นะครับ ปออูปูไม้เอก ปู่ ต่อไปนะครับ พยัญชนะยอยักษ์นะครับ เจอกับสระอา นะครับ วรรณยุกต์ไม้เอก สะกดว่า ยออายาไม้เอก ย่า นะครับ ยออายาไม้เอกย่า ฉะนั้นคำว่าปู่ เจอกับคำว่าย่า ได้คำว่า ปู่ย่า นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูฝึกอ่านข้างล่างนะครับ มาดูคำแรกนะครับ ไก่แจ้นะครับเมื่อครู่เราได้ฝึกสะกดแล้วนะครับกอไอไก่ไม่เอกไก่ จอแอแจไม่โทแจ้ ไก่แจ้ ต่อไปนะครับแห่ดู หอแอแห่ไม่เอกแห่ดออูดู แห่ดู ต่อไปนะครับปู่ย่า ปออูปูไม่เอกปู ยออายาไม่เอกย่า ปู่ย่า ต่อไปนะครับ ป่าไผ่ ปออาปาไม่เอกป่า ผอไอไผ่ไม่เอกไผ่ ป่าไผ่ ใส่ยา สอไอใสไม่เอกใส่ ยออายา ใส่ยา บ้าใบ บออาบาไม่โทบ้า บอไอใบไม่โทใบ บ้าใบ ใช้ดี ชอไอใช้ไม่โทใช้ ดออีดี ใช้ดี ปีนี้ ปออีปี นออีนีไม่โทนี้ ปีนี้ ชี้มือ ชออีชีไม่โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ถือไม้ ถออือถือ มอไอไมไม่โทไม้ ถือไม้ ให้มา หอไอไหไม่โทให้ มออามา ให้มา ผ้าสี ผออาผาไม่โทผ้า สออีสี ผ้าสี สี่ห้า สออีสี ไม่เอกสี่ หออาหาไม่โทห้า สี่ห้า สาคู สออาสา คออูคู สาคู ถูไถ ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ ให้น้องๆฝึกอ่านแล้วก็ฝึกสะกดคำนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วในการอ่าน ถ้าน้องๆชอบคลิปของครูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าน้องๆฝึกหน้านี้เรียบร้อยแล้วไปดูหน้าต่อไปเลยครับ